ไปต่อกันที่ความช่วยเหลือคนที่ถูกหลอกไปทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์และค้าประเวณียังต่างประเทศนะครับล่าสุดมูลที่ปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีก็ติดตามตัวนะครับว่ามีการร้องเรียนมาจากญาติญาติจำนวนทั้งสิ้นนะครับแปดสิบเจ็ดรายด้วยกันนะครับที่ร้องเรียนมาตั้งแต่ต้นปีว่าญาติของพวกเขานั้นถูกนำตัวไปที่เมียนมาเพื่อที่จะค้าประเวณีและทำงานในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ว่ามีรายชื่อซ้ำกับหนึ่งร้อยหกสิบสองคนที่ให้ความช่วยเหลือมาเพื่อที่จะรอส่งกลับไทยแล้วหรือไม่ครับ คุณปวีณาหงสกุลประธานมูลที่ปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีนะครับร่วมกันหารือกับดรปานปีมหิธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับเพื่อเร่งรัดให้การช่วยเหลือสาวไทยที่ถูกหลอกไปค้าประเวณีและเป็นเหยื่อของขบวนการคอลเซ็นเตอร์ที่เมืองเล้าก่ายแล้วก็เมืองมันทะเลประเทศเมียนมานะครับซึ่งได้ขอความช่วยเหลือมายังมูลที่ปวีณาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน แปดสิบเจ็ด คนด้วยกันนะครับกระบวนการคอลเซ็นเตอร์ หกสิบสอง คนและถูกบังคับค้ามนุษย์อีก ยี่สิบห้า คนนะครับขณะนี้รัฐบาลเมียนมามีการช่วยเหลือคนไทย หนึ่งร้อยหกสิบสอง คนจึงขอทราบรายชื่อเหยื่อที่ได้รับความช่วยเหลือมาและเป็นคนที่ถูกแจ้งจากญาตินะครับว่ามีความซ้ำซ้อนหรือว่ามีรายชื่อเดียวกันหรือไม่เพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไปนะครับ คุณปวีณายังได้หารือกรณีสาวไทยอายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับร้องขอความช่วยเหลือผ่านเพจของมูลที่ปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีโดยแจ้งว่าขณะนี้อยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่เมืองป๊อกประเทศเมียนมานะครับหลังจากมีแม่บ้านชาวเมียนมาให้ความช่วยเหลือเธอนะครับโดยให้หลบซ่อนในถังขยะและพาหนีออกมาจากตึกที่คุมขังเพราะว่าถูกนายจ้างชาวจีนหลอกและบังคับให้ค้าประเวณีเมื่อไม่มีการทำงานเมื่อไม่ยอมทำงานก็จะถูกใส่กุญแจมือขังเดี่ยวและถูกซ้อมทำร้ายด้วยการตบตีไม่ให้กินข้าวกินน้ำนะครับแล้วก็จะออกจากโรงพยาบาลแล้วในวันนี้ครับ
สำคัญที่สุดเนี่ยตอนนี้เด็กผู้หญิง เอ่อเป็นผู้หญิงนะคะประมาณยี่สิบอย่างเงี้ยเขาถูก ทำร้ายนะ จากเมืองป๊อกนะคะโดนหลอกไป ค้าประเวณีแล้วก็ โดนให้ถ่าย หนังโป๊อะค่ะรูปโป๊อะไรต่างๆเนี่ยซึ่ง ก็มีพลเมืองดีของเมียนมาเลยเข้าช่วยเหลือนะคะหลอกแอบ พาออกมาจากสถานการค้าประเวณี แล้วก็มาส่งที่โรงพยาบาลนะคะ ซึ่งเขาก็รักษาอยู่ประมาณ เจ็ดวันนะนะ วันนี้เป็นวันที่เราประสานกับ ทางกระทรวงการต่างประเทศนะคะท่านอธิบดีกรมการกงสุล แล้วก็ ทาง ทางสถานทูตด้วยสถานทูตไทยนะคะก็กำลังเจรจาให้ตำรวจทางเมียนมาเข้าไปช่วยมีค่าใช้จ่ายประมาณหนึ่งนะคะที่ท่านอธิบดีก็จะเป็นผู้รับค่าใช้จ่ายตรงนี้นะจากกระทรวงการต่างประเทศซึ่งเราถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยถูกทำร้ายสาหัสนะคะคือโดนกรีด ตามตัวนะแล้วก็โดนมัดมือนะโดนไม่ให้กินข้าวกินปลาโดนทำร้ายทุบต่อยตี อาการสาหัสมาก
ดร.ปานปรีรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับก็มอบหมายให้อธิบดีรุตธรรมมงคลอธิบดีกรมการกงสุลดำเนินการนะครับอธิบดีรุตก็ยืนยันว่าจะเร่งประสานสถานทูตไทยในเมียนมาในการช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายและรับตัวออกจากโรงพยาบาลทันทีก่อนที่จะดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อส่งกลับไทยครับ
ก็ได้รับรายชื่อจากมูลนิธิและอันนี้เป็นเรื่องที่ที่เมืองเล่าไก่นะครับที่ ผมเข้าใจว่าทางท่านพลเอก สุรเชษฐ์ก็เคยให้ข่าวไปแล้วผมก็ไปเยือนด้วยกันที่ย่างกุ้งด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เราจะตรวจสอบรายชื่อดูว่าอยู่ในกลุ่มคนไทยหนึ่งร้อยหกสิบสองคนหรือไม่นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราทราบแต่เพียงว่ามีรายชื่อคนไทยบางคนที่ทางเมียนมาส่งมาให้ บางคนก็ไม่มีหนังสือเดินทางเพราะฉุกละหุกบางคนก็มีตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการพิสูจน์สัญชาตินะครับแล้วก็เตรียมตัวที่จะให้ทางฝ่ายเมียนมากำหนดว่าจะให้เข้าไปช่วยเหลือตรงนั้นได้เมื่อไหร่อย่างไรพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวเรื่องนี้ต่อไปนะครับ
นอกจากนี้คุณปวีณาได้กล่าวกับดร.ปานปีนะครับว่าสถานทูตไทยในประเทศต่างๆน่าจะมีศูนย์พักพิงคนไทยเพื่อตกทุกข์ได้ยากนะครับเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือครับ